สวัสดีค่ะ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้า งานก่อสร้างนะคะ ที่วัดภูม่านฟ้ากันต่อเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็น ระเบียง นะคะ บริเวณหน้าวัดนะคะ ระเบียงคดนะคะ บริเวณหน้าวัดนะคะ ก็เดี๋ยว ลงบันไดมาชมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเห็นช่างนะคะ กำลัง ทำการแกะสลักนะคะ แล้วก็ ทำ ระเบียงกันต่อนะคะ ซึ่งก็ จะเห็น หินนะคะ ซึ่งเอาต่อมาเป็นปราสาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะทำการ ทำเป็นหลังคานะคะ หลังคาก็จะ ทำมาจากหินเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นระเบียงซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัด ก็ยิ่งใหญ่ตระการตาแบบนี้เลยนะคะสำหรับ ระเบียงคดบริเวณหน้าวัดนะคะ ไปลงบันไดมาลูก เดี๋ยวเราลงบันไดกันมานะคะ ก็จะเห็นพระนะคะ เจียหินกันนะคะ แล้วก็มีทางเชื่อมนะคะ ที่จะต่อไป บริเวณ ด้านหน้าของวัดภูม่านฟ้านะคะ ก็ จะเห็นว่าพระนะคะก็ ทำการสร้าง ปราสาทเหมือนกัน นะคะ ช่วยกันสร้างปราสาทนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นเสียงเจียนะคะ นี่เป็นบริเวณ ด้านนอกนะคะ ของวัดภูม่านฟ้านะคะ อ่าน้องติวร้อนไหม
น้องครับ
ร้อนใช่ไหมโอ้น้องติวก็พาคนมาดูอัปเดตนะ
ครับ
เอออัปเดตงาน อากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ เกศาธาตุกันนะคะ นี่ก็ เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็เข้ามาบริเวณในวัดกันแล้วนะคะ ก็เขตก่อสร้างนะคะ ก็อันตรายนะคะ ก็ เราก็ อยู่ ห่างๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปก็อาจจะเป็นการรบกวนนะคะสำหรับช่างนะคะ ซึ่งกำลังก่อสร้างกันนะคะ จะบอกว่าลมพัดเย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็สบายนะคะ อ่าสบายมากๆเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ เราก็จะเห็นรถ ยก นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวลงมานะคะ เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็น วิวนะคะ บริเวณ ปราสาท วัดภูม่านฟ้านะคะ พาทุกท่านนะคะ เข้ามา ชม ความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ นี่นะคะ มาน้องติว มาลูก ความยิ่งใหญ่ อลังการนะคะ ของวัดภูม่านฟ้านะคะ จะบอกว่ายิ่งใหญ่ อลังการมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างคือทำจากหินนะคะ อืม ก็เดินมาชมนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาชมกันนะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ความยิ่งใหญ่อลังการ ของเมือง ศรีหานคร เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่หินกัน นะคะ อากาศร้อน แต่ช่างสู้ ก็บริเวณจุด จุดที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็น ขาย ดอกไม้นะคะ ให้กับ ทุกท่าน ที่มา ไหว้ เกศาธาตุนะคะ นี่ค่ะเกศาธาตุ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ข้างในวัด ภูม่านฟ้านะคะ
สวัสดีค่ะขึ้นไปกราบสักการะพระเกศาธาตุข้างบนหรือยังคะ
แล้วก็สำหรับ ตรงนี้นะคะสำหรับ ใครที่มานะคะก็ ก็จะมีจุดนะคะในการ เสี่ยงโชคนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะก็จะมีคนมาขายหวยอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรายืนดู นะคะ ระฆังที่ได้ยินนะคะก็เป็น ระฆังสวรรค์นะคะ หลวงพ่อก็ไปพัก สักครู่นะคะ อ่า นี่ก็เป็น บรรยากาศ ภายในวัดนะคะที่เรา เห็นกันอยู่นะคะ บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะคะ คือนี่คือเกศาธาตุนะคะ แล้วก็มาเจอระเบียงคดนะคะแล้วก็สถานที่หลวงพ่อนะคะที่จะ บรรยายธรรมนะคะก็เดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอ หลวงพ่อนะคะ บรรยายธรรม นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ จะบอกว่าสถานที่ว้าวมาก นะคะอยากให้ทุกท่านได้เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ มาดูว่า วัดภูม่านฟ้านะคะที่สร้างสามชั่วอายุคนนะคะถึงไหนกันแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านด้วยนะคะ